ไปรษณีย์ไทยพร้อมแล้วค่ะในการนำจ่ายบัตรภาพผนึกตราไปรษณียากร พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ เก้า ถึงมือประชาชนที่ลงทะเบียนไว้กว่า เจ็ด ล้านคนภายในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ขณะนี้คาราวานไปรษณีย์ไทย เริ่มนำจ่ายบัตรภาพผนึกตราไปรษณียากร พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า แล้วค่ะ มั่นใจถึงมือผู้รับได้ตามที่ลงทะเบียนไว้กว่า เจ็ด ล้านคน ภายในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้อย่างแน่นอน ด้วยการจัดส่งแบบ อี เอ็ม เอส ไปยังศูนย์ไปรษณีย์ปลายทางทั่วประเทศ โดยพื้นที่ ห้า อันดับแรกที่มีการลงทะเบียนมากที่สุด ได้แก่ที่ทำการไปรษณีย์ภาษีเจริญ รองลงไปเป็นที่ทำการไปรษณีย์บางขุนเทียน นนทบุรี สามเสนใน และจระเข้บัวค่ะ
ไปรษณีย์ไทยก็ได้มีการเตรียมการมานานแล้วตั้งแต่การเปิดรับจองเมื่อวันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา แล้วหลังจากนั้นไปรษณีย์ไทยก็ได้มีการนำ ที่อยู่ของประชาชนที่ที่แจ้งเราไว้นั้นเอามาพิมพ์บนซองนะคะ แล้วในในคู่ขนานกันเราก็มีการจัดพิมพ์ บัตรภาพ แล้วก็มีการผนึกตราไปรษณียากรนะคะ อันนั้นเราก็ทำมาโดยลำดับจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ในวันนี้วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เราก็เป็นวันที่เราเริ่มที่จะนำจ่ายให้กับประชาชนตามที่อยู่ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้
บัตรภาพชุดนี้ถูกออกแบบให้มีขนาดเท่ากับกระดาษ เอ ห้า พิมพ์ภาพแสตมป์พระบรมฉายาลักษณ์ขนาดใหญ่อยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนด้านขวาผนึกแสตมป์ดวงเดียวกันชนิดราคา หนึ่ง บาท ประทับตาที่ระลึกวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมบทกลอนแสดงความอาลัยในนามประสบนิกรชาวไทย ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า เพื่อให้ประชาชนเก็บไว้ เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ โดยตราไปรษณียากรที่ผนึกลงบนบัตรภาพที่ระลึกชุดนี้ เป็นหนึ่งใน สิบสี่ ชนิดราคา ของตราไปรษณียากรพระบรมฉายาลักษณ์สำหรับใช้ทั่วไป ชุดที่ สิบ ซึ่งเป็นชุดสุดท้าย ฉลองพระองค์ในชุดทหารอากาศ
จุดเด่นของบัตรภาพนี้อยู่ที่ตราไปรษณียากร ซึ่งเป็นตราไปรษณียากรที่ใช้งานทั่วไป ซึ่งเป็น ตราไปรษณียากรที่ออกใน ชุดสุดท้ายในสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ เราก็นำ ตราไปรษณียากรชุดนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ผนึกบนบัตรภาพ แล้วก็มีมีการประทับตราประทับตราลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงเสด็จสวรรคตค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของของบัตรภาพชุดนี้นะคะ ซึ่งซึ่งนักสะสมเนี่ยเขาก็จะมีความนิยมในเรื่องของตราประทับนี่เป็นจำนวนมากค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะ อาจพบปัญหาการนำจ่ายล่าช้า เพราะมีผู้ลงทะเบียนบางส่วนราว สามแสน ราย กรอกที่อยู่สำหรับจัดส่งไม่ชัดเจน รวมถึงพื้นที่ประสบอุทกภัยภาคใต้ สามารถติดต่อได้ที่ทำการไปรษณีย์ใกล้บ้าน หรือสอบถามได้ที่ ที เอช พี Contact Center หนึ่งห้าสี่ห้า ค่ะ